ขอ
ให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข Niddukkho homi. ปราศจากความทุกข์ Appayo homi.
ปรา
ศจากเวร
อั
Abyāpajjho homi.
ปราศจากอุป
สรรคอันตรายทั้งปวง
สุ
Sukhī attānaṃ pariharantu.
ขอ
ให้ข้าพเจ้า ความสุข
บริหารตนเถิด Sabbe sattā
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่
กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียด
เบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กาย
ทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ข้าพ
เจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดา ครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมงานกันทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ
ขอให้ท่าน
ได้กุศลผลนี้เทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
กราบพร้อมกันก่อนเนาะ